สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน game 7 Days to Die นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะ ทำการสร้างป้อมนะครับ ป้อมปราการนะครับที่กำแพงนะครับทั้ง 4 ด้านนะฮะ ก็ถ้าเกิดเราจะทำอย่างนั้นนะครับ เราจะต้องใช้ หินเป็นจำนวนมหาศาลนะครับ เพราะว่าเราจะทำป้อมที่ทำจากคอนกรีตนะครับ แต่ไม่ใช่คอนกรีตแบบนี้นะครับ คอนกรีตแบบนี้มันเปลืองมากนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะทำคอนกรีตแบบ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่จะทำคอนกรีตแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นคอนกรีตแบบหยาบนะครับผม แต่ก็เลือดเยอะเหมือนกันนะฮะ จะสังเกตได้ว่าจะทำให้ดูนะครับ ตัวนี้เลือด 3,000 นะครับ แต่ตัวนี้เลือด 2,000 แต่ก็ถือว่าแข็งแรงใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา มันจะใช้ บล็อกหนึ่งเนี่ยจะใช้คอนกรีตทั้งหมด 10 ชิ้นนะครับ 10 ชิ้นด้วยกัน เราใช้คอนกรีตนี่ครับ mix นี่นะครับ 10 ชิ้น จะได้ 1 บล็อก แล้วเราสามารถอัปเกรดต่อให้เป็นคอนกรีตแบบนี้นะครับ ที่เลือด 3,000 ก็ต้องใช้คอนกรีต mix อีก 10 ชิ้น พูดง่ายๆคือ 1 บล็อกจะใช้ทั้งหมด 20 แต่ว่ามันเปลืองนะครับ มัน ทำก็นานพอสมควรนะครับ ก็ เรามีวิธีย่นระยะเวลานะครับ ก็นะฮะ ใครที่ เล่น map ที่ชื่อว่า อะไรวะ ตัว N ขึ้นนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันชื่ออะไรนะครับ ก็ จะบอกวิธีการไปหาของกันนะครับ ว่าจะ ทำเหมืองขุดเหมืองนะครับ ให้ง่ายๆนะครับ ก็คือนี่เลย นะฮะ อุ้ยกดผิด นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ชื่อว่า Auger นะครับ มันก็คือเครื่องเจาะนะครับ สว่านเจาะนั่นเอง ก็คุณสามารถเรียนได้นะครับ ต้องมีหนังสือในการทำนะครับ โดยที่หา part แต่ละชิ้นเนี่ย มาผสมกันนะครับ แล้วก็สร้างไอ้เครื่องตัวนี้มานะครับ ซึ่งไอ้ part พวกนี้นะครับ หายากมากนะฮะ สิ่งที่หายากจริงๆก็คือใบมีดที่เจาะนะครับ กับ ไอตัวฟันเฟืองพวกนี้นะฮะ ตัวนี้หายาก 2 อันนี้นะครับ หายากมาก ส่วนไอ้เนี้ยนะครับ ด้ามจับมันเนี่ย ทำได้ สามารถคราฟได้ในตัวนะครับ ส่วนเจ้าเครื่องยนต์ ก็หาได้นะครับ หาจากรถยนต์พวกนี้นะครับ ก็หาไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารถยนต์เยอะนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมได้มาเป็นชิ้นเลยนะครับ ซึ่งได้มาจากที่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะครับ ผมก็เมมไว้แล้วนะครับ นี่เองนะครับ มันคือเวิร์กช็อป มันเป็นคล้ายๆกับ tool นะครับ เป็น work tool working tool เป็น shop ที่ขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ จะเป็นรูปประแจนะครับผม ถ้าใครเดินผ่านนะฮะ ก็จะอยู่ มันจะเป็นมุมๆระหว่างแม่น้ำนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ Lush Town นะครับ ก็เมื่อก่อนผมก็สร้างบ้านอยู่ตรงนี้แหละนะครับ เพราะว่ามีน้ำด้วย มีเมืองให้เราเอาของด้วยนะครับ ก็คือแล้วแถวนี้ก็ดินเหนียวเยอะด้วย คือ perfect เลยนะครับ ก็ที่นี่นะครับ มันก็จะ random นะครับ ก็ถือว่าหายากพอสมควร แต่ก็ไม่ได้ โอกาสที่จะ drop ที่นี่สูงมากนะครับ ไอตัวนี้นะครับ ถ้าไปที่อื่นเนี่ยหายากนะครับ นอกจากมันจะ drop ไอตัวสว่านเจาะนะครับ ก็จะ drop ของอย่างอื่นเยอะแยะไปหมดเลย แม้กระทั่ง เครื่องมือที่ใช้กับ forge นะครับ เอาไว้ทำกระสุนนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง โอเค ถ้าคุณจะทำกระสุนนะครับ คุณต้องมี caliper นะครับ caliper พูดผิด <laughs> คาลิเปอร์นะครับ ไอตัวนี้ ถ้ามีตัวนี้เนี่ย มันจะปลดล็อกในการทำปลอกกระสุนหรือหัวกระสุนนะครับ ถ้าคุณไม่มีก็คือไม่ได้นะครับ นี่ เดี๋ยวนะครับ หัวกระสุนจะใช้ anvil นะครับ มันจะบอกเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ส่วน bullet casting ก็คือปลอกมันนะครับ ต้องใช้ caliper นะครับ ซึ่งคุณก็ ส่วนใหญ่นะครับ caliper ก็จะหาได้จากที่นั่นเท่านั้นนะครับ มันหายากมากนะครับ อยู่ที่นี่ มีตัวนี้นะครับ caliper anvil นะครับ จะ drop จากที่นี่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งเห็นไหมครับ อีกชิ้นหนึ่ง อันไหนวะ ผมเอาไปเก็บไว้ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย มันจะเป็นที่ทำเอาไว้ทำพวก rocket นะครับ เอาไปเก็บไว้ไหนวะ หายไปแล้ว ไม่รู้นะครับว่าเก็บไว้ที่ไหนจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือมันจะเป็นอยู่ที่ช่องนี้นะครับ ก็หาได้จากที่นั่นได้เหมือนกันนะครับ ก็นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะใช้น้ำมันนะครับในการ ขุดเจาะ ให้ดูนิดนึงนะครับนี่ ใช้น้ำมัน200นี่ขุดได้เยอะเลยนะครับน้ำมันที่ให้มา ก็ เสียงดังนิดนึงนะครับก็ ไหนวะ โอ้ยเวียนหัว นะครับ ที่นี่มันไม่ได้ drop แค่ hooker กับ caliper อะไรพวกนั้นนะครับมันก็จะ drop ปืนตะปูด้วยนะครับ nail gun นะครับซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ถ้าคุณยิงแม่นยิงไม่แม่นยิงหัวเนี่ยนัด2นัดตายเลยนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะนะครับใช้เหล็ก ทำตะปูแบบชิวๆมากๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าผมทำยังไง นี่เลยครับ ผมลงไปด้านล่างเลยครับ นี่คือวิธีการหาหินของผมนะครับผมจะทำเพราะว่าคอนกรีตเนี่ยเราก็ทำจากหิน นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการขุดเข้าไปใต้ตัวบ้านนะครับ นี่เลยครับ ดูหินที่ได้มาครับ มหาศาลมาก นี่คือเทสให้ดูนะครับมันได้ไม่ได้แค่หินอย่างเดียวนะครับเราได้ เหล็กมาด้วยนะครับ จะเป็น iron fragment นะครับขุดแป๊บเดียวก็ได้มา63แล้วนะครับ ถ้าเราทำเป็น scrap ปุ๊บ ได้47นะครับซึ่งผมก็ว่ามันก็คุ้มนะครับ โอเคหนวกหูมากโคตรๆ แป๊บเดียวนะครับดูเราได้หินมานะครับ 2,000 กว่าแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่มีปัญหากับการหาหินเลยนะครับ โอ้สบาย คือผมเก็บหินไว้ในนี้จนแบบมันเต็มแบบไม่รู้จะเต็มยังไงแล้วนะครับ ก็ เก็บยัดๆไปนะครับถ้าว่างๆก็เผาอย่างเดียวนะครับเพราะว่ายิ่งหินเยอะเราก็ สามารถทำเป็นซีเมนต์ได้เยอะขึ้น ผมก็ทำอย่างนี้ทั้งวันนะครับ คือนั่งทำไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับก็ปล่อยมันทำไป ใช้เวลาทั้งหมด10นาทีนะครับก็จะได้มา300ชิ้น ซึ่ง300ชิ้นเนี่ยใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วก็ขุดอย่างเงี้ยครับเผาขุดเผาขุดเผาทั้งวัน เดี๋ยวก็จะ ว่าจะสร้างฟอกมาสัก2อันนะครับ เรียงกันไปเลยนี่ครับ จะได้เผาเร็วๆหน่อย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันก่อนแล้วกันนะครับ ให้ดูเลยว่ามันใช้อะไรบ้าง ก็คลิปนี้เราจะทำป้อมปราการสัก4ป้อมนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยอาจจะทำให้พื้นทั้งหมดนี้นะครับ เป็นคอนกรีตทั้งหมด โอ้ซึ่งอันนี้เป็นงานที่หนักมากนะครับ เพราะว่าก็มีผู้ชมแนะนำมาว่าระวังโดนขุดขึ้นมาจากข้างใต้บ้านนะพี่ อะไรอย่างเงี้ย ก็เคยคิดไว้อยู่แล้วครับว่าจะต้องทำนะครับ แต่ว่ามันใช้ของเยอะมากก็เลยไม่ได้ลงมือทำสักทีนะครับ โอเค อย่างแรกที่ต้องทำนะครับ นี่เลย กดไปที่คอนกรีตเลยครับ Receive นี่ครับ คอนกรีตใช้10ไม่ใช้5เอง ไม่ใช่10นี่หว่า5โอเคนะครับ ทำไปเลย ได้15ชิ้น พูดง่ายๆก็คือถ้าเราจะทำเป็นบล็อกแบบนี้ก็ใช้ไปทั้งหมด15เท่านั้นเอง ไม่ใช่20นะครับ โอเค ผมจำผิดนะครับ ตอนนี้เราก็เสร็จไปแล้วมุมหนึ่งแล้วนะครับ ก็หน้าตามันก็ออกบ้านๆหน่อยเนี่ย โอเค เดี๋ยวนะครับ ให้ดูนิดนึงนะครับ ก็เรามีทางขึ้นอยู่1ทางนะครับ ก็ฐานมันก็มีนิดๆครับ แค่ไม่กี่ชั้นนะครับ ก็ทำทางขึ้นไว้ มี hatch door นะครับ ทำจาก steel รับรองว่าแข็งแรงแน่นอนนะครับ ข้างบนก็จะมีร่องนะครับ เอาไว้ให้หลบในกรณีที่มี player เข้ามาบุกบ้านเรานะครับ หลบยิงได้โผล่ไปยิงได้ นี่ไงล่ะโป้งป้างโป้งป้างนะครับ โอเคใช้ได้เลย ทีนี้เราก็ทำช่องเว้นไว้ให้พอเหมาะด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ช่องก็โผล่มา ถ้าซอมบี้มาตีกำแพงเนี่ย เราก็ยิงได้เลยนะครับ สามารถยิงหัวได้เลยสบายๆนะฮะ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ก็จริงๆก็ทำแค่2อันคนละมุมนะครับ ก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่ว่าเราจะทำ4เลยแล้วกันนะครับ เผื่อว่าซอมบี้มันมาตีข้างล่างนะครับ ข้างล่างตรงนี้เนี่ยครับ เราก็ยิงไม่ได้แล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าทำมาตีตรงนี้ก็ขึ้นไปขึ้นฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ยิงเอา น่าจะโอเคนะครับ เปลืองบล็อกมาก โอเค อันนี้คือรุ่นทดสอบนะครับ ที่เราลองทำดู อ่ะ อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ มันใส่ยากตรงนี้แหละ เอ้ย อย่าดิ้นสิ อย่าดิ้นสิ โอเค เอา ปะโถเว้ย กระดึบกระดึบกระดึบอย่าตกนะตกทีนี้เจ็บเลย โอเค เราก็ทำขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ จากตรงนี้เนี่ยมันยิงมันก็ยังแม่งๆอยู่นะครับก็จะทำไปอีกสักชั้นหนึ่ง ให้มัน balance กันนะครับ ดีๆสิต้องอย่างนี้ หิวน้ำอีกแล้ว เราต้องทำออกไปอีกชั้นหนึ่ง ค่อยเฮ้ยอย่าตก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  ก็ต้องออกมาฝั่งนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เยี่ยม เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ วางมุม เอาเฮ้ยเราไปติดอะไรข้างล่างนู่นล่ะ เอา ติดข้างบนสิเฮ้ย คือมันยังไม่มีบันไดนะครับโอเคมันก็เลยหน่อย เดี๋ยวเราไปใส่บันไดให้มันก่อน ต้องฝั่งนี้สิ เอาอีกแล้ว โอ้ย เฮ้ย อย่าดิ้นสิ ปะโถ มีบันไดแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะตั้งได้แล้ว โอเค เสร็จไปอีกหนึ่งป้อม แต่นะครับ ยังไม่เสร็จแค่นี้ เราต้อง มีบันไดด้วย เวลาวิ่งข้ามป้อมนะครับ จะได้เร็วๆ เอาขึ้นสิเว้ย ขึ้นสิฟ้า ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ทั้งสองด้านเลย ฮึบ ฮึบ โอเค เรียบร้อยครับ เสร็จทั้ง4ด้านนะครับ ก็เท่าที่ลองสังเกตดูก็หมดคอนกรีตไปประมาณ 160 ชิ้นประมาณนะครับ ประมาณนะ อาจจะเลขอาจจะไม่กลมเท่าไหร่นะครับ เพราะไม่ได้จดไว้นะครับ ประมาณ 160 ชิ้น ก็นะครับ คลิปหน้าแน่นอนนะครับ ก็จะ ทำ พื้น ข้างในให้เป็นคอนกรีตทั้งหมดนะครับ รวมถึงพื้นบ้านด้านในด้วย ยกเว้นนะครับ ยกเว้นชั้น2นะครับ เพราะชั้น2เนี่ยยังไงเขาคงเจาะขึ้นมาแค่ชั้นแรกไม่ผ่านก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ก็เหลือให้มันเป็น ไม้บ้างนะครับ จะได้ดู <laughs> มันตัดกันบ้างนะครับ ไม่งั้นเป็นคอนกรีตหมดจะไม่สวยนะครับ โอเค วันนี้คลิปวันนี้ก็ อธิบายเยอะมากนะครับ เยอะไปหน่อยนี่ฮะ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับผม <laughs> โอเคครับผม ก็วันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ กับ คลิปสร้างป้อมปราการนะครับ คลิปหน้าเจอกันรับรองว่า บ้านแจ่มกว่าเดิมแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ